สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีวอกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะเอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ มาเริ่มที่การงานการเงินความรักเอ่อการงานการเงินโชคลาภนะคะ สิงหาคมค่ะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยนะ ได้เอ่อ ห้าถ้วยค่ะ The Tower สำหรับคนเกิดปีวอกนะคะ สี่ไม้ ราชินีถ้วยค่ะ แล้วก็เก้าถ้วย สำหรับคนเกิดปีวอกนะคะ น่าจะเอ่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ มันเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะ ห้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ ก็ไม่ถึงกับเดือดเนื้อร้อนใจแบบเอ่อไม่เหนื่อย อ่ะ เอาจริงๆไม่เหนื่อยนะ แต่ว่ามีความไม่ได้ดั่งใจอยู่ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ ในองค์กรของเราในหน่วยงานหรือในกิจการของเรา ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วอนาคตจะเป็นยังไง มีความกังวลเล็กน้อยนะคะ ขอใช้คำว่าเล็กน้อย ความกังวล ความเครียด คือมันไม่ได้ดั่งใจ แต่แม่หมอยังมองว่าคุณรับมือได้ค่อนข้างดีนะคะ มันมีเก้าถ้วย มันมีสี่ไม้ บ่งบอกถึงความมั่นคงในระดับหนึ่ง ในส่วนของงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ยังมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมัน เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ เราเลยรู้สึกแบบตกใจแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้วคุณมีคนคอยช่วยนะคะ ในหน่วยงานเดียวกันหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะ คอยช่วยคอยสนับสนุนนะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าล้มหรอกนะคะ แค่แบบว่าเออเราก็ใส่ความพยายามขึ้นไปนิดนึง คือ คือด้วยหน้าไพ่เราเองเราก็ ก็ขาดในแง่ของความกระตือรือร้นด้วยนะคะ ในช่วงสิงหาคม จะค่อยๆปล่อยสบายๆเกินไป เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่ค่อยกระตือรือร้น เราไม่ได้ใส่แบบเกินร้อยอ่ะ เราแบบเออชิลๆทำสบายๆอ่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็สบายๆเหมือนกันนะคะ มันก็เลยไม่แบบว่าไม่โดดเด่นไม่เด้งมากเท่าที่ควร แถมมันมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจแล้วก็เครียดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนะคะ ใส่ความกระตือรือร้น ใส่ความมุ่งมั่น ความเอาจริงเอาจังเข้าไป แล้วก็พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในงานของเราด้วยความรอบคอบละเอียดนะคะ แล้วก็พยายามให้มีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ดึงเอาความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมานะคะ ไม่งั้นก็เรื่องงานมันก็จะโอเคนะคะ อย่าให้มันแบบว่าเอ่อพอมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วเราก็แบบว่ามาซุดแล้วก็รู้สึกเออใจเสียไม่สบายใจแบบแบบนั้นไม่เอานะคะ แต่รอดนะ แม่หมอมองว่ารอด แค่เครียดนิดหน่อย <laughs> ทีนี้ในส่วนของการเงินนะคะ ไม่ได้โดดเด่น เอ่อมองว่า เงินอาจจะมาน้อยหน่อย อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็พอกินพอใช้ เผลอๆค่าใช้จ่ายในเรื่องการกินการอยู่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้ เรื่องของการกินเนี่ยสำคัญนะคะ เอ่อ เงินมาช้าเงินมาน้อยแต่น้ำหนักขึ้นนะคะ อันนี้คนเกิดปีวอกระวังด้วย หรือบางทีอาจจะมีรายจ่ายแบบเป็นก้อนใหญ่มาโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวนะคะ ก้อนใหญ่จนรู้สึกตกใจว่า เอ้ย จะต้องจ่ายอันนี้ด้วยเหรอ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะ ก็ให้กำลังใจกันนะคะ โดยรวมยังมีจ่ายแหละนะคะ ไม่เดือดร้อน โชคลาภไม่ต้องพูดถึงมันมี The Tower ขึ้นมานะคะ พยายามทำงานให้ดีที่สุดนะคะ ลืมเรื่องโชคลาภไป แต่ถ้าเหมือนกับว่าเอาหน้าหยอดเล็กๆน้อยๆก็เอาเล็กๆน้อยๆจริงๆนะนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังมันมากแค่สนุกๆนะคะ ทีนี้มาดูกันในเรื่องของ เอ่อความรักนะคะ ดูที่คนโสดก่อน คนโสดปีวอกค่ะ สิงหาคมจะเป็นอย่างไรความรักของคุณค่ะ ได้ห้าไม้นะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้ โอ้ มีแต่ไพ่งานค่ะ Judgment Justice ไม่มีเวลาสำหรับใครเลยนะคะ คือจริงๆมันเป็นช่วงที่คุณทุ่มเทในเรื่องของการงาน ทุ่มเทในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัว วุ่นวายอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันหลายๆท่านคนเกิดปีวอกนะคะ มันมี judgment ด้วย ก็กำลังพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่นะคะ เอ่อ เลิกลาจากคนเก่ามา เป็นช่วงตั้งหลักนะ เป็นช่วงตั้งหลัก อาจจะมีใครบางคนมาให้คุณพิจารณาก็ได้ จะมาจากทางไหนคนคนนั้นก็มาจากทางสายงานนี่แหละนะคะ เพราะว่าคุณทำแต่งานนะ ทำแต่งานหาแต่เงิน เพราะฉะนั้นจะได้คุยกับใครก็คนในนี้แหละนะ ที่เราที่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือเป็นช่วงที่เราไปติดต่อประสานงาน แต่ว่ามันมันก็มาในสายเนี่ยนะคะ เอ่อ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ นะคะ <laughs> คนโสดปีวอก เราก็คุยคุยไปงั้นแหละ ยังไม่ถูกใจก็แค่เล็งๆดูนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ เรานิ่งมากขึ้นแล้วจากเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมานะคะ เพียงแต่เรายังไม่ได้โฟกัสแค่นั้นเอง คือแต่ถ้าสมมุติว่าเออเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกสเปคที่สุด มันก็คงจะหวือหวาขึ้นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้มันเหมือนกับว่าเออก็เหมือนคนคุยๆแล้วก็ดูๆไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย ยัง ยังไม่ ยังไม่ปิ๊ง ยังไม่แบบวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูนิ่งๆเฉยๆนะคะ โดยสรุปก็จะเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับเออเราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ ยังไม่มีอะไรแน่นอน อาจจะเรื่องราวเก่าๆก็เดี๋ยวรอให้เราแบบเคลียร์กับกับความรู้สึกเก่าหมดไปก่อนนะคะ ตอนนี้บางๆอารมณ์มันเหมือนแอบแอบรอไง แอบแอบรอว่าคนเก่าจะทักมาหรือเปล่าเนี่ยจะได้คุยกันไหม หรือ หรือ หรือจะยังไง การเริ่มต้นใหม่เราก็ยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะ คิดว่ารอคนเก่ามากกว่าสนใจคนใหม่ซะด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวรอให้มันชัดเจนก่อนค่อยว่ากันนะคะ ประคองตัวทำมาหากินของเราไปก่อนนะคะ คนโสดปีวอก มาดูคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอดูในส่วนของคนเกิดปีวอกที่ความสัมพันธ์ดีมาก่อนแล้วนะคะ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ สิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ จะต้องระมัดระวังตรงไหนบ้างนะ มีอัศวินดาบด้วยค่ะนะคะ มีแปดไม้สามไม้ ก็แม่หมอมองว่าต่างฝ่ายต่างทำงานค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนเกิดปีวอกจะเจอกันน้อย แล้วมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงกันได้บ่อยนะคะในช่วงในช่วงเดือนสิงหาคม มันเหมือนกับว่าจะจะอารมณ์ร้อนมากกว่าปกติ เพราะงานเป็นหลักเลยแหละนะคะทำงานเยอะและไม่ใช่งานเยอะอย่างเดียวภาระส่วนตัวก็เยอะนะแต่รักกันอยู่นะมันยังมีหกถ้วยขึ้นมานะคะ ยังรักกันอยู่ อยากจะแนะนำให้แบบว่าหนึ่งละสงบปากสงบคำนะคะระมัดระวังคำพูดนะพูดกับแฟนคือบางทีมันหงุดหงิดมาจากที่ทำงานนะพอเลิกงานปุ๊บอะไรหรือบางทีเรายังไม่เลิกงานแฟนเลิกงานก่อนทักมาคุย แล้วเขาก็ไม่รู้เนี่ยว่าเรายุ่งเขาไม่รู้ว่าเรากำลังหงุดหงิด ไม่รู้ว่าเราอารมณ์เสียนะคะ อาจจะมีงุ้งงิ้งง้องแง้งบ้าง เราจะรู้สึกแบบเออโมโห พยายามควบคุมคำพูดคำจาถ้าเราโมโหอย่าเพิ่งตอบปล่อยให้เราเย็นลงทำเฉยๆไปก่อนนะคะ อารมณ์เย็นลงแล้วก็ค่อยๆคุยเออวันนี้มันมีปัญหาหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกคุยอะไรก็ว่าไป ให้หลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เจอกันแบบบ่อยๆในเดือนสิงหาคมมันอาจจะมีระยะห่างแต่ต้องพูดต้องคุยให้เข้าใจกันนะคะ เพราะว่าเ, เรื่องงานก็สำคัญแล้วเรื่องอารมณ์ด้วย คือบางทีมันมันจะมีแบบว่ามีปัญหา ความไม่ราบรื่นในชีวิตของเรา มันทำให้มันจะเป็นผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้าจะให้แนะนำก็เนี่ยเลย เด็กถือดาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะ ควบคุมคำพูดคำจาอย่ามั่นอกมั่นใจตัวเองจนเกินไป แล้วก็อย่าเอาอารมณ์เราเป็นใหญ่นะคะ มันเป็นช่วงที่บางทีเราอาจจะต้องการเวลาพัก แฟนเราก็ต้องการเวลาพัก อันนี้มันอาจจะเป็นทั้งเราทั้งแฟนก็ได้นะคะ สี่ดาบความสัมพันธ์มันจะนิ่ง แต่ว่ายังรักกันอยู่นะคะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหนัก ปัญหาถ้าจะเกิดมันก็เกิดจากตัวเรานั่นแหละนะคะ ที่เราไม่ได้ระมัดระวังในการสื่อสารพูดคุยกันนะ หรือบางทีมีเรื่องอะไรต่างๆ นานาเข้ามาแบบข่าวลงข่าวลือ มีคนพูดโน่นพูดนี่มาเข้าหูเกี่ยวกับแฟนเราเนี่ยมีคนนินทาอะไรเงี้ยนะคะ ทำใจร่มๆใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อน เอาจริงๆก็คือหลีกเลี่ยงการปะทะในทุกรูปแบบนะคะแล้วความสัมพันธ์จะยังพัฒนาไปต่อได้อยู่นะคะ หรือบางทีมีปัญหาอะไรกันเนี่ย ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยก็พอละนะคะ แค่นี้ก็พอ นะ คิดก่อนพูด <laughs> มาดู คนเกิดปีวอกที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ สิงหาคมจะดีขึ้นไหมอ่า ได้หกไม้นะคะ สามเหรียญอ่ะดูดีค่ะ ดูดีดูดี สองดาบ เดอะสตาร์ หนึ่งถ้วย มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันค่ะ คนเกิดปีวอกนะคะ ในเดือนสิงหาคม หน้าไพ่ดูดีมาก ถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้พลังภายในเยอะหน่อยในการที่จะปรับความเข้าใจกับแฟนเรา บางทีจะติดต่อยาก อยากจะคุย เอาเธอวันนี้คุยกันไหม ปรับความเข้าใจกัน เขาก็ไม่ว่าง วันที่เขาว่าง เราก็ไม่ว่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ให้แบบว่า ใจเย็นๆนะคะ มีโอกาสแน่นอน แล้วก็จะตกลงพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีด้วยนะคะ ต่อให้บางคนบอกว่าแม่หมอปัญหาหนักมากเลยนะ มันจะเข้าใจกันจริงๆเหรอ การปรับความเข้าใจกันไม่ได้หมายความว่า ถ้าสมมติว่าปัญหาเราหนัก เราอาจจะเลิกกันก็ได้แต่ว่าจะเลิกกันด้วยดีแล้วเราก็พอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมีเดอะสตาร์ มันมีหกไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดี ต่อให้จบก็จบด้วยดีนะ มีหนึ่งถ้วยด้วยมีความสุข มีความสบายใจได้คุยนะคะ ใช้กำลังภายในหน่อย หาวิธีที่จะคุยในวันที่เหมาะสำหรับเรากับแฟนเรา แล้วก็พูดคุยด้วยความระมัดระวัง อย่าทะเลาะซ้ำนะ มันมีสองดาบ สองดาบมันบ่งบอกถึงคนที่เป็นแฟนกันน่ะพูดอะไรกันมันมักจะมีคำพูดที่มันไม่ถูกใจกันสักเท่าไหร่ คือ คือคุยกันไม่กี่คำบางทีมันก็จะทะเลาะแล้วนะคะ แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องลิ้นกับฟันนะคะ ปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วาง เน้นที่การพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิม หน้าไพ่ดีมากๆ คนเกิดปีวอก แนะนำอย่าทะเลาะซ้ำนะคะ ห้าดาบ เหมือน คือ คือแสดงว่าคนเกิดปีวอกน่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์คุณจะดีหรือไม่ดี คุณสองคนนะคะ สิงหาคมระมัดระวังที่สุดคือคำพูดคำจาการใส่อารมณ์ ถ้ามันเริ่มเริ่มเหมือนจะทะเลาะ นะคะ ต้องเงียบต้องหยุดหรือไม่ก็ยอมแพ้ไปเลยนะคะ ยอมแพ้ไปเลยหลีกเลี่ยงการทะเลาะสุดชีวิต ในขณะเดียวกันอาจจะต้องบ่งบอกว่าคือความเป็นห้าดาบเราอาจจะต้องลดทิฐิมานะ <laughs> ลดอีโก้ของเราลงนะคนเกิดปีวอก คือบางทีปัญหาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดจากเรา มันอาจจะเกิดจากแฟนเรา แฟนเราผิด เราอาจจะคิดว่า เออ แฟนผิด แม่หมอทำไมเขาไม่ทักมาสักที อาจจะต้องเป็นตัวเราก็ได้นะคะ เราไม่ผิดแต่เราก็หาวิธีแบบว่าไปทักไปถาม ไปนัดคุยนะคะ มันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นก็ได้นะคะ แฟนเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะ แต่ว่าเราเองเรายังตัดเขาไม่ขาดหรอก แล้วแม่หมอก็มองว่าเขาเองเขาก็ตัดเราไม่ขาด เขาอาจจะกำลังรอเราทักไปอยู่ก็ได้นะคะ เอ่อ คือต้องบอกว่าพอมันมีห้าดาบเนี่ยต่าง ต่างฝ่ายต่างแรงเนาะ ต่างฝ่ายต่างอีโก้จัด เพราะฉะนั้นเราอยาก ถ้าเราอยากคุยมากๆ อยากให้ทุกอย่างมันจบ เพราะว่าหน้าไพ่มันดีนะ จะคนเกิดปีวอกหน้าไพ่มันดี ถ้าคุณคุย คุณปรับความเข้าใจกันในช่วงสิงหาคมมันมีโอกาสที่จะลงเอยด้วยดีไงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะคะ ก็ เอ่อ ลดลดลงหน่อยนะ อีโก้ของเราเขาจะลดหรือไม่ลดนะเรื่องของเขาละ อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เราก็ต้องลดของเราไว้ก่อนนะคะ ให้กำลังใจคนเกิดปีวอกค่ะนะคะ มองว่าจะจบด้วยดีเนาะ สิงหาคมนะ กันยายนค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ